ฉันจะกินข้าว
มาแกงเนื้อกันนะคะ
กินแดงหรือ มันทำอะไรเนี่ย
ตั้งกระทะเสร็จก็ใส่เนื้อลงไปนะคะ
ทำอะไร เห็นเดินเดินดอกดอกก็ตั้งอยู่
แล้วก็คนเนื้อ
เอายาย
คนเนื้อให้ดี
ยายนั่งเนี่ย
ใส่น้ำปลา ปิดที่ห่อก่อน ยายจะนั่งได้ไงอ่ะ
มันกินหลงแต่นี่เป็นไหมน่ะ
ปิดน้ำปลาแล้วปิดที่ห่อแล้ว
แม่
มันหวานเนาะแต่มันแข็งนะ
ยังไม่ทันได้เปิดหน้ากล้องเลยแม่กูตั้งกระทะใส่เนื้อ
เปิดยังอ่ะ
เปิดไปแล้วดิถ่ายตอนใส่เนื้อทัน อาศัยพริกแกงเผ็ดนะคะ
แม่แล้วหนูจะกินไม่เผ็ดหรอ แล้วหนูจะกินเผ็ดไหมอ่ะ
ของหนูมีสิครับเนี่ยมีหมูทอดมีผัดวุ้นเส้น
อยากกินอย่างนั้นแกงนกอ่ะนกก็อยากกินอ่ะ
นู่นถ้าแกงนกต้องเบล
แล้วก็
เบล
เบลแกงอร่อย
มีเห็ดหูหนูด้วยเหรอ
แต่หนูไม่เคยกินนะ
อยากกินแกงนก
แต่แม่เคยกิน
เดี๋ยวไปต้องไปดูตลาดให้จังหน่อย
นกมันกินได้อะเนื้อมันกินไม่ได้
เลย ซื้อนกกระทามาแกง
นกกระทาเบลแกงอร่อย จะให้หนูกินอยู่
ทำไมได้อะ
แม่เร็วเร็ว
อะไรเนอะเนาะ
เราต้องกลับบ้านไปที่รัง เราต้องกลับบ้านไปที่รังนกกระทาน่ะ
เอาไอ้นั่นมาลูกมะเขือ
อยู่ไว้ไรมองไอ้สายไฟโอ้ยกระจอน
ต่อไปมะเขือพวงนะคะ
กระจอนมันเดินตามไปแถว
ใส่มะเขือพวงค่ะ เนี่ยหนูเก็บไปได้ตั้งเช้ามะเขือพวงอ่ะ
อันนั้นมะเขือแม่นี่
เช้าลืมให้มันไปตั้งกล่องเก็บในสวนน่ะ
อันนั้น
เอาไว้แกงอ่ะไอ้นั่นเอาไว้แกงอีกแกงข้าวหวาน
มะเขือแม่นี่
แกงข้าวหวานขนมจีนไว้
ยา แม่
ว่าไงลูก
กินอยู่
อันนั้น คือ หัวแม่นี่
ไหน
ที่ใจอยู่
ซื้อกะทิตะกิโล
พูดไปเรื่อย
หิวข้าวแล้วหิวเลย
กินอะไร
กินขนม
เขากินลมเขา
กินขนมเขาจะกินนั่นจะกินนั่น
กินกาแฟ
จะกินอะไร
หนูให้ตากินด้วย
โอ้ย กลางวันกลางวัน
แกงไง
ให้ยายกับแม่ด้วย ให้ป้าด้วย
กลางวันนี่ดี
นั่นแหละขนมบ้านยายอิ๋มไม่มีหรอกอย่างเงี้ย
อ่ะใส่มะเขือพวงเสร็จแล้วนะคะทีนี้ก็คนค่ะ
เอาน้ำมาหน่อย น้ำมาใส่ก่อนทำมะเขือพวงให้สุกก่อน มะเขือพวงสุกแล้วก็เดี๋ยวใส่ใบกะเพรา
ทีนี้ก็เติมน้ำนะคะ
มีน้ำหน่อย
อันนี้น้ำหนูเองหนูกรอกเอาไว้
เอาหน่อยเยอะ
อันนี้หนูกรอกไว้
เรือเสิร์น้ำหนูไม่อร่อยแน่แล้วนี่
เทใส่ลงไปนะคะ เทใส่ให้พอท่วมนะคะ
เดี๋ยวพอมะเขือพวงสุกแล้วก็ใส่ใบกะเพรา ใส่ใบมะกรูด เนื้อสุกก่อน
ไปนั่งถอนยาจะดวงนะ ที่แขนเนี่ยทำให้เตียนนะ
ทีนี้ก็
ฮะ
รอเดือดนะคะสักพักหนึ่งค่ะ
ที่แขนเนี่ยทำให้เตียนนิดเดียว เตียนก็รู้ มันจะเช้าเย็นๆอ่ะ
ไปตลาดเดี๋ยวมา ไปตลาด
เดี๋ยวมา
พอไปตลาดเดี๋ยวเข้ามา
โอเค
ก็อยากกินเขาอยากกินแกงนก
โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่ลูกอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวยายเขาใส่เองลูกเดี๋ยวรอเดือดก่อนนะ
บอกว่าจะต้องมีนก
พระสีของพระสุธาบาไดที่โด
อ๋อมีมันมีนกกระทาขายอยู่
ที่ดีโดดาดาดา
ตลาดมันมีขายอยู่แล้ว นกกระทามันซื้อมาประจำเลยสองตัว
นกกระทา
ไม่ไม่ no
ให้เบลไปกิน
มันจะกลับบ้านของรังของมันตัวเอง
แต่ถ้าไอ้หนูมันอยู่ตอนนั้นไอ้หนูมัน ยิงได้มันก็เอามาให้
ดง ดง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 
สองตัวสามตัวกระจอนมั่งกระจอนเอามาให้เยอะแต่หนูกินคนเดียวเว้ย บอกมึงไม่ต้องเอามาให้กูละ มันล้างมาเสร็จไอ้เตี่ยมันทำมาเสร็จเผามาเสร็จกระจอน
กระจอนมันกระโดดเยอะ นกยังกระโดดกรอบ
อย่าไปเผามันสิมันจะอยู่บนต้นไม้
มันจะอยู่บนต้นไม้เหรอ อยู่บนต้นไม้มันก็ไม่ปลอดภัยหรอกอยู่ต้นทุเรียนน่ะ มันโดนดัก
No no no
No no
มันจะ
no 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 no
นี่มันจะกินผลไม้
เหรอ ก็ไปเจาะทุเรียนเขาอ่ะ
อย่าไป ว้า
ทำเหมือนอื่น น้องกาย
ต้องเยดูต้องทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวผักชีตายหมดอีก ไอ้นี่ดอกไม้แม่เขา บานไปหมดเนี่ย ตั้งแต่ถอนทิ้งอ่ะ แต่เดี๋ยวก็เอายาออกอย่างเดียวแล้วก็ ทำให้มันเป็นปุ่มแค่นั้นแหละ
ไอ้คันเร่งจึงตังเลยยกใช่
มีดอกมาก็เบ็ดมันก็เด็ดหมด
เดือดแล้วนะคะ
เดี๋ยวมะเขือพวงยังไม่สุก
ทีนี้ก็เดือดเรื่อยๆนะคะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวรอมะเขือพวงสุกก่อนนะคะเดี๋ยวจะใส่ใบกะเพราแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ
แปะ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 จะได้กินแล้ว
ไม่ได้
แต่เลยข้าวต้มไม่นั่น หน่อไม้ หน่อไม้ไม่วันเคี้ยวต้มหวานหวานอ่ะกูอยากกินตั้ง กินอ่ะโอ้ยมองเลยมองเลยอยากกินนะ
กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินคัน
ตั้ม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 
มันแถลงตาทางอื่นเราก็ไม่กลัวหรอก
นี่
ไปกันยัง
อย่าง
ไปแล้ว
กำลังจะไป
ไหนดูหาว
แน่แน่แน่
ดูหาวก่อน
กินแล้วทิ้งกันน่ะกินแล้วทิ้งกันน่ะไปเก็บเลย
ไปเก็บ ไปเก็บเลย
เก็บเลยยายบอกว่าไงกินแล้วทิ้ง
ตั้ง20 บาทอะ
เดี๋ยวก็โกงเราควักเลย ติดว่า
จะเล่นแต่น้ำตกนะผ่านน้ำตกไม่ได้
อ่ะ
อ่ะ ใส่ใบกะเพราเกือบสุก
ยัง เพิ่งจะเดือด
แล้วเราต้องเปิดไว้ด้วยว่าเขาเดือดแบบไหน
เคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ
แล้วเบลต้องห่อข้าวไม่ได้ห่อใช่ไหม
ไอ้รองอ่ะกลางวันก็ดีอ่ะ
ไม่ต้องห่อเดี๋ยวมากินที่
กลางคืนเหมือนยังกับคนกินยาบ้ากันเนี่ย ไม่นอนนะมั้งเดินไปไหนต้องโง่มืด
นะ
โอ้
ค่ำเดิน
นอนนะ
เอากว่าลองมึงกินยาบ้าเปล่าวะเนี่ยมันก็ไม่ได้ยินอีก
ปู่ย่าเขาก็
มันไม่นอนจริงอะ
ก็เดินทั้ง
ไม่เคย
มั้ง
คืนเนี่ยอย่า
คืนวันออกมานอนตรงนี้โต๊ะเนี่ย กูก็โง่มองว่าไอ้รองไม่มานอนว่าไปอยู่ไหนวะ
เขาจะเก็บก็ช่วยเขา
อ๋อเขาจะเอายางมา
เขาจะเอายางมัดก็พยายาม
ต้องช่วยต้องหัดด้วยตัวเอง
ไม่
ทำสิ่งนี้ทำสิ่งนี้นะ
ก็แม่ก็จับกดให้เขาหน่อยก็ได้ เออกดนิดเดียวแล้วให้เขานั่นเอาให้เขาเอายางรัดเอง
นี่ยายทำให้อ่ะยางมา เนี่ย
เขากดยังเขาไม่รู้ว่าต้องกดไง เออ ขนาด
โอเคนะกู
อ่ะ หกเจ็ดแล้วกูเขาอะ
ปวดหัว
ชอบกินเหมือนหญ้าเลย
ไปเอาไปใส่ในตู้เย็นเดี๋ยวมดขึ้น
เนี่ยไม่ไหวแล้วนี่เน่า
ไม่ลองดีเกินหมีมดอะ
ลูกอะไรไม่รู้เนี่ย
วางไหนไปทางไหนหมีมดขึ้นเลยว่างั้นอะไม่ลอง
ปู่เขาฉีดตลอด มันไม่ค่อยได้ฉีดไงเบสมันจับนู่นจับนี่มันก็ไม่ค่อยได้ล้างมือก็กินเลยเงี้ย
มด
ก็เลยไม่อยากจะฉีดเท่าไหร่
นี่เลยนี่เลย
โอ้ย
โอ้
ยัง โตเป็นสาวแล้วเนาะอีไหนก็อีพิมพ์อ่ะโตเป็นสาวแล้วเนาะแต่
เออพิมพ์
นะ
ถ้าสวยเหมือนแม่
วันเห็น
พิมพ์มาแล้ว
เขา
วันเห็นคุณหนุ่มเดินมา
เอาได้แล้วลูกได้แล้วใส่เลย
อ่ะ แม่ก็ค้นสักรอบนึงอ่ะ
เฮ้ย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  แล้วก็ลงกระทะพอดีกู
โอ้ย
อ่ะทีนี้
หอมแล้ววะ
เดือดได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ
อันนี้ต้องเติมน้ำปลาอีกหน่อยมึงเดี๋ยวจะชิมไปชิม
เดี๋ยวต้องชิมก่อนนะคะเดี๋ยวใส่ใบกะเพราก่อนค่ะ ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราขนมาทั้งสวนนะคะ
พ่อก็ชอบกิน
คนแป๊บหนึ่งค่ะ อ่ะเบสเอาใบมะกรูดให้ยาย เอาไปทางฝากนู้นก็ได้ ไปฝากนู้นอ่ะเบสลูก อ่ะโรย่
เอาใส
ไอเบสโรยลูกอ่ะโรยใบมะกรูดนะคะ
เออโรย เอาเท ใบมะกรูดใส่ เนี่ย ช่วยกัน เออนั่นแหละ
เก่งครับอ่ะเอามาให้แม่ ทีนี้ก็คนสักพักหนึ่งนะคะ
น่ะไปช่วยตามถอนหญ้าไป
แต่หนูไม่ชอบกินใบมะกรูด
เอาช้อนมากันมาชิม
ว้า มีมะเขือด้วยชอบกินมะเขือนี่ด้วย ฮูฮู
เห็นว่าช้อนคัน
แม่ชิมเองแล้วกัน
เอาชิม
แม่ต้องชิม แม่ชิมเอง
ไม่กินก็
กินแต่ว่าเช้าเกินชิมไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวเบลบ่นอีกบางทีหนูทำกับข้าวตอนเช้าบางทีชอบเพี้ยนเค็มมั่งหวานมั่ง
เอาจื ดหน่อยลูกเอา น้ำปลามาใส่อีกหน่อย เอาช้อน
ลิ้นกับจมูกหนูมันไม่ค่อยรับรส จมูกหนูก็เสียรับกลิ่น ปากก็เริ่มเสียรับรสเป็นเฉพาะตอนเช้านะแต่ตอนเย็นก็ปกติ
พอดีเลย อร่อยละ
ชิมได้แต่ชิมไม่รู้เรื่อง
อร่อย
พวก
กลิ่
แล้วลูก
ตาผีก็กินได้หมดอ่ะ
นก็ไม่ค่อยได้
นะตาผีเนี่ยกินได้หมดอ่ะ
กลิ่น
กินเหลือ
เนี่ย อย่างกับข้าวเนี่ยให้ทำเนี่ยไม่ได้กินเลย
ได้แล้วลูก
เนี่ยเช้าตอนเนี้ยไม่ได้กินเลย
ได้แล้ว ยกเลยเนาะ
อ่ะทีนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมค่ะแกงเนื้อนะคะแกงเนื้อใส่มะเขือพวงค่ะขอบคุณค่ะ